ทำโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนานะคะพื้นที่ท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้วยเตยนะคะเรามีผ้าพื้นถิ่นที่สำคัญใช่ไหมคะนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องเด่นๆของเราก็คือเรื่องของผักปลอดสารพิษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะพัฒนานะคะตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นในโครงการตัวนี้นะคะเราก็เลยมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะ พัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
โครงการ การพัฒนาศักยภาพเกษตรอินทรีย์ สู่การเป็นธนาคารอาหารจังหวัดขอนแก่น ในครั้งนี้ ตามที่ผู้รับผิดชอบโครงการได้กล่าวรายงานแล้วนั้น กระผมมีความชื่นชมและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
เนี่ย หนูใช้การย้อม คือย้อมฝ้ายเนี่ยมันจะใช้เวลามากกว่าไหมเนี่ยสามเท่า สมมติว่าย้อมไหมหนึ่งวัน ย้อมฝ้ายอ่ะจะได้สีแบบไหมเนี่ยก็คือต้องย้อมสามวัน เนี่ยค่ะ ไหมหนึ่งโล ไหมหนึ่งโล จะใช้ สี สีเขียว
ฉะนั้นนะคะ หนู หนูเป็นไอดอลเป็นต้นแบบให้กับเด็กๆและเยาวชนและชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากเชิญชวนให้คุณแม่ค่ะ หันมาใช้สีธรรมชาติกันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้โลกก็ร้อนขึ้น อารมณ์คนก็ร้อนตาม ถ้าเรามาใช้สีธรรมชาติเนี้ย เราไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างเงี้ยค่ะ การกำจัดสีหรือขยะมันก็ง่าย แล้วเวลา ผลพลอยได้ของเราก็คือเราก็จะสุขภาพดีขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้สูดสารเคมีเข้ามาในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าหนึ่งคืออ่า เราจะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์มันดีแล้วโควิดมันไม่มีแล้ว เราสามารถ หรือจะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ยั่งยืนได้ยังไง อยากให้มองว่าสมมุติว่าปีไหนเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยพืชผักบางอย่างที่ ที่มันมีเยอะมันมันมันขายไม่ทันมันอะไรเงี้ยอยากมองว่าอยากให้มองว่า อ่า เราเอานำเทคนิคการหมักดองเนี่ย เข้ามาช่วยในการ ต่อยอดมูลค่าให้เราได้ไหม หรือสามารถแบบถนอมอาหารแล้วก็สามารถเก็บไว้ในยามจำเป็น เช่นแบบเอาเอาของหมักดองของเราเนี่ยมาทำเป็นอาหารรับเลี้ยงแขกที่มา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 ดูงานได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องของเวิร์กช็อปนะคะเวิร์กช็อปแปลว่าคืออะไรคือการลองปฏิบัติจริงนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราได้เรียนมาแล้วนะคะนี้เราจะลองปฏิบัติจริงกัน
พ่อกำนันมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางอาจารย์แล้วก็คณะนักศึกษานะครับที่ ได้มาจัดอบรมให้ความรู้ กับเกษตรกรนะครับกลุ่มผู้ปลูกผักนะครับ ซึ่งก็ เป็นความดีๆอย่างหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่ ทางนักศึกษาหรือทางคุณครูนะครับเป็นทางอาจารย์เป็นเน้นเห็น ความสำคัญของ เกษตรกรนะครับซึ่งมาเป็นการต่อยอดนะครับเป็นการต่อยอดให้กับทางเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปอาหารแปรรูป จากผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับบ้าน สว่างสมบูรณ์เขานะครับที่เป็นที่ชื่อเสียงอยู่ของอำเภอซำสูงเขานะครับก็ได้มาแปรรูปนะครับเพิ่มมูลค่าให้กับทางเกษตรกรนะครับได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้ รับร่วมมือกับทางมหาลัยครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับ แปรรูป พืชผัก ที่ปลูกในท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องผักที่อยู่ในพื้นบ้านปลูกเยอะค่ะ
ค่ะ อ่า ความรู้ที่แม่ได้นี่แม่ แม่สิสามารถนำเอาความรู้นี้ไป ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจั่งใดคะ คือจั่งว่าความรู้ที่ได้นี่แม่สามารถเอาไปแปรรูปผักที่แม่ปลูกได้บ่ มีบ่คะ ที่ ที่ ที่ในความรู้ที่ได้รับมีบ่ที่สิเอาไปแปรรูปได้ค่ะ
มีมีอยู่จ้ะจะนำความรู้ ที่ได้จากการอบรม มื้อนั้นไป ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นแปรรูปผักใช้ ในชุมชนเพื่อ ขายนี่จ้ะ จ้ะขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่มาให้ความรู้ อันในชุมชนที่มีความรู้ปรับไปใช้ในชีวิตประจำวัน